สวัสดีค่ะ มาพบกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับโปรเน็ตของ AIS นะคะในเดือนเมษายน 2564 สำหรับเดือนนี้โปรเน็ตของ AIS ก็ไม่ได้แตกต่างจากเดือนมีนาเลยนะคะ ก็จะเป็นรหัสเดียวกันด้วยซ้ำไป แต่เดือนนี้หมอนจะเอาเฉพาะ คนที่ไม่เน้นโทรกับคนที่ชอบโทรนะคะ ก็มีมาให้เลือกเอาที่แบบว่าขายดีที่สุดละกันนะคะ เรามาดูแพ็กเกจแรกกันเลยนะคะสำหรับแพ็กเกจนี้ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ โทรฟรีนานครั้งละ 15 นาที นะคะ ได้ Wi-Fi ฟรี ความเร็วเน็ตก็อยู่ที่ 10 เมกะบิตนะคะ ราคาเดือนละ 359 บาทเองนะคะ รหัสกดก็คือ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9109 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ แพ็กเกจที่ 2 นะคะ ความเร็วไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกันนะ ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกัน ได้ Wi-Fi ฟรีนะคะ ความเร็วอยู่ที่ 4 เมกะบิต ราคาก็อยู่ที่ 259 บาทนะคะ ต่อเดือน นะคะ ต่ออายุให้อัตโนมัติ ราคาที่แจ้งรวมภาษีเรียบร้อยนะคะ รหัสกดก็คือดอกจัน 777 ดอกจัน 9108 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก นะคะ สำหรับแบบที่ 3 แบบที่ 3 ก็ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกันนะคะ ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกัน ได้ Wi-Fi ของ AIS ฟรีไม่จำกัดนะคะ อย่าลืมนะคะว่าโทรฟรีนานครั้งละ 15 นาทีนะคะ อย่าโทรเกิน ถ้าโทรเกินก็จะเป็นนาทีละ 1 บาท ความเร็วอยู่ที่ 2 เมกะบิตนะคะ ราคาเดือนละ 209 บาทเท่านั้นเองนะคะ รหัสกดก็คือ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9107 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ และแบบที่ 2 นะคะ จะเป็นเน็ตที่ไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกัน ได้ Wi-Fi ฟรีนะคะของ AIS นะคะฟรี แต่สำหรับแบบนี้จะไม่มีโทรฟรีให้นะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยโทร ถ้าจะโทรก็คือโทร LINE โทร Messenger แบบนี้ไม่ได้โทรกดเบอร์โทรนะคะ สำหรับแบบที่ 1 นะคะ ความเร็ว 2 เมกะบิต ราคาแค่เดือน 150 บาทนะคะ กดรหัสก็คือ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9181 ค่ะ แบบที่ 2 นะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ได้ Wi-Fi ฟรี ความเร็วก็อยู่ที่ 4 เมกะบิตนะคะ ราคาอยู่ที่ 200 บาทเองนะคะ ต่อเดือนนะ ถ้าจะโทรก็โทร LINE โทร Messenger เนาะ รหัสกดก็คือดอกจัน 777 ดอกจัน 932 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ราคาที่แจ้งจะเป็นราคาที่รวมภาษีเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราก็เติมเงินเข้าไปเพียงแค่ 200 บาทเท่านั้นเองต่อเดือนนะคะ แบบที่ 3 เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ได้ Wi-Fi ฟรีของ AIS นะคะ ไม่มีค่าโทรฟรีให้นะ ถ้าโทรก็คือโทรผ่านแอปพลิเคชันได้ฟรีนะคะ ความเร็วอยู่ที่ 10 เมกะบิตนะคะ ราคาก็ไม่แพงเดือนละ 300 บาทนะคะ อันนี้คือความเร็วเยอะเนาะ ความเร็วสูงสุด สำหรับรหัสกดก็คือดอกจัน 777 ดอกจัน 9159 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ทุกแพ็กเกจนะคะจะมีการต่ออายุให้อัตโนมัตินาน 6 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อใกล้ถึงวันที่จะครบกำหนดก็ต้องเติมเงินเผื่อเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะหักเงินของเราอัตโนมัติ ถ้าเราไม่เติมเงินเข้าไป ถ้าเกิดเงินของเราไม่พอ มันก็จะกินตาม แพ็กเกจหลักก็คือ 1 เมกะบิตเนี่ย1บาท50นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเติมเงินให้ครบตามจำนวนแพ็กเกจที่เราสมัครเข้าไป นะคะ